สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน random ในหัวข้อ คนที่เทคุณไปตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ ไพ่นี้เป็นพลังงานของไพ่โดยรวมนะครับอาจที่จะไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ หมอโต๊ดจะมาเปิดพลังงานของในตัวตนของคุณก่อนแล้วหมอโต๊ดจะเปิดพลังงานของในตัวตนของเขานะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้ในเรื่องราวของคนคนนั้นที่ อยู่ในความรู้สึกของคุณก็ได้นะอ่ามีขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาครูบาอาจารย์ของคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอ่าขอเปิดพลังงานของในตัวตนของคุณนะครับ มีไพ่ของ Eight of Pentacles เป็นไพ่ของสิ่งดีสิ่งใหม่โชคดีที่กำลังที่จะเข้ามาให้กับคุณนะ เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นในความคิดที่ดีในตัวของคุณในตอนนี้นะครับ มีไพ่ของสองเหรียญ เป็นไพ่แห่งการวนกลับการหวนคืนหรือการที่คุณเป็นคนที่พยายามทำเพื่อใครแล้ว คุณพยายามที่จะประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะครับ มีไพ่ของ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า เป็นราชินีถือไม้เท้าเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์คนที่มีสัมผัสพิเศษอย่างรู้เรื่องความคิดของคนอื่นด้วยก็ได้นะ เป็นไพ่ของคนที่มีความเก่งในเรื่องการทำงาน หรือความตั้งใจการ active ในเรื่องงานในตอนนี้ของคุณก็ได้นะครับ มีไพ่ของห้าไม้เท้า เป็นไพ่ของการที่มีปัญหาความขัดแย้ง การที่เหมือนมีบุคคลที่สามเอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเข้ามาวุ่นวายในเรื่องราวของคุณนะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ สี่ถ้วยนะอ่าที่มีพลังงานความที่มีความผิดหวังความเบื่อกับความรู้สึก ความไม่ได้ดั่งใจในความรู้สึกของคุณก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของ Knight of Pentacles นะ เป็นไพ่ของราชาถือเหรียญ นะ เป็นไพ่แห่งการที่เหมือนเรากลับมานิ่ง เรากลับมาดูถึงสถานการณ์ต่างๆ ในตอนนี้ของคุณก็ได้ เป็นไพ่ของคนที่มีแบบแผน เป็นคนที่มีการวางแนวคิดและวางอนาคตในตัวของคุณนะครับ มีไพ่ของสี่ไม้เท้า เป็นไพ่แห่งความมั่นคง เป็นไพ่แห่งการลงหลักปักฐาน หรือการที่มีคนที่คุณเคยคุยเรื่องอนาคตกับเขาก็ได้นะ การที่มีเคยมีเป้าหมายเดียวกับคุณก็ได้นะครับ มีไพ่ของการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกัน หรือมีไพ่ของหกเหรียญเนี่ยเป็นฝ่ายคุณที่ให้กับเขาอยู่ฝ่ายเดียว ทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียว แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความไม่เห็นคุณเห็นค่า คือความว่างเปล่าของความรู้สึก มีไพ่ของสามถ้วย มีไพ่ของการตกอยู่ในสถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นมือที่สามก็ได้ เป็นไพ่ของ Third Party นะครับ มีไพ่ของ King of Wands นะ เป็นพลังงานของคนที่มี ความตั้งใจเป็นคนที่ทุ่มเทกับใครแล้ว คุณทุ่มเทเต็มที่คุณเอาใจใส่เต็มที่นะ คนคนคนนี้อาจที่มีพลังงานของคนที่เป็นคนที่ขยันพอๆกับคุณก็ได้ เป็นคนที่ active เป็นคนที่ตั้งใจทำในหน้าที่การงานนะอ่ามีไพ่ของ Nine of Swords มีไพ่ของความขัดแย้งกับปัญหาที่ผ่านมาของคุณด้วยก็ได้นะ ปัญหากับเรื่องราวที่ผ่านมาอาจที่มีการที่คุณกับเขามีอารมณ์ละร้อนใส่กันก็ได้ หรือต่างฝ่ายต่างมีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมซึ่งกันและกันก็ได้นะ มีไพ่แห่งการที่คุณนะที่จะกลับมาดูแลตัวของตัวเอง ในสิ่งที่คุณนะที่จะโฟกัสถึงเรื่องความสำเร็จ หรือสิ่งใหม่ๆ ที่คุณโฟกัสอยู่ก็ได้นะ กับสิ่งที่ผ่านมานะ คุณเป็นคนที่ให้กับเขาดูแลเขาห่วงใยเขา มีคนที่อาจที่เป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงคุณนะ เพราะมีพลังงานของไพ่คู่เข้ามานะครับ คิดถึงวันที่คุณกับเขาได้เคยร่วมสร้างร่วมทำเคยมีอนาคต ความที่เคยสร้างรากฐานไปด้วยกัน ระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขาก่อนนะครับ คนที่เทคุณไป ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ขอดูพลังงานของในตัวตนของเขาก่อนนะครับ มีไพ่ของสิบไม้เท้านะ เป็นไพ่ของความพยายามหรือมีพลังงานความที่แบกกับภาระกับความรับผิดชอบในเรื่องการทำงานของเขาก็ได้นะ เป็นไพ่ของการที่เขาอาจจะเป็นพลังงานของคนที่ทุ่มเทนะทุ่มเทให้กับใครแล้ว แต่สิ่งที่เขาได้รับกลับมาเหมือนเขาเป็นความลับการปิดบังการซ่อนเร้นนะ มีไพ่ของ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎ มีไพ่แห่งการปิดกั้น การมีกำแพง มีไพ่พลังงานของไพ่ Page of Pentacles มีไพ่ของคนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกันก็ได้นะครับ มีไพ่ของ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎอาจที่เป็นพลังงานของชาวต่างชาติ ต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ หรือการที่คุณกับเขาอาจที่จะมีพลังงานการที่ยังเหมือนคนคนหนึ่งที่อยากที่จะขับเข้ามาทุ่มเทเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของไพ่การกลับมาการหวนกลับคืนมา มีไพ่ของการรอคอย Knight of Cups นะ เป็นไพ่ของเก้าถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของความไม่ได้เติมเต็ม หรือเขาไปไปไปทำไปทุ่มเทกับใคร กับคนที่เขาไปคบด้วยไปคุยด้วย เขาอาจที่จะมีพลังงานความปิดบังหรือการที่ไม่ได้ชัดเจนในความรู้สึก ไม่เหมือนคุณที่เคยดูแลเขาเป็นคนที่เคยชัดเจนกัน เป็นคนที่เคยร่วมทำกันมาก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของไพ่ The Magician นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ The Sun ความสุขความสมหวังความอบอุ่นที่คุณกับเขาได้ทำร่วมกันก็ได้นะ เป็นไพ่ของความอบอุ่นที่คุณเคยมีให้กับเขา เป็นฝ่ายเขาซะมากกว่าแล้วก็ได้นะ ที่เหมือนคนคนหนึ่งที่โดดเดี่ยวและอ้างว้างในความรู้สึกในวันเนี้ยที่ไม่มีคุณ คนคนที่เคยเอาใจใส่เขา คนที่เคยดูแลเขา คนที่ทำเพื่อเขาทุกๆอย่างก็ได้ พร้อมที่จะปกป้อง พร้อมที่จะทุ่มเท หรือการที่คุณอาจที่จะเป็นการที่เป็นคนที่ช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ช่วยเหลือคอย support แก่เขาก็ได้นะ เป็นไพ่ของแปดถ้วยเนี่ยในวันที่คุณหันหลังออกมากับเขาในวันที่คุณนิ่งขึ้นในวันเวลาที่คุณไม่ได้สนใจเขาแล้วอะมีไพ่แห่งการที่ความรู้สึกของเขาลึกๆอะอาจที่เป็นพลังงานของความว้าวุ่นและกังวลใจกับความรู้สึกเหมือนคนคนหนึ่งที่นั่งรอกับการที่คุณจะให้โอกาสกับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้อยากติดต่อกลับมาพูดกลับเข้ามาคุยนะครับ The Emperor ชาชาวเมษธาตุไฟนะเป็นไพ่ของคนที่นิ่งอยู่ในบัลลังก์คุณจะดูถึงการกระทำต่างๆของเขาเพราะคุณมีพลังงานของ The Emperor เนี่ยเป็นไพ่ของคนที่มีความมั่นคงในตัวคุณเองมีการที่ดูแลใครแล้วเหมือนพ่อดูแลลูกเหมือนคนที่ห่วงใยกับคนคนหนึ่งทุกๆอย่างในวันหนึ่งที่บางคนบางคนที่ถอยเทคุณไปหรือการที่เขา เขามีความรู้สึกในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงคนที่เคยปกป้องคิดถึงคนที่เคยดูแลคิดถึงคนที่เคยเป็นอนาคตคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเกื้อกูลกับเกื้อหนุนกับคนที่คุณรักนะครับมีไพ่ของความโดดเดี่ยวและความอ้างว้างในตัวของเขาคิดเยอะคิดมากอยู่ตอนนี้นะมีไพ่พลังงานความว้าวุ่นเนี่ย The High Priestess เนี่ยความว้าวุ่นความกังวลใจความรู้สึกที่มัน ปิดกับความรู้สึกในตัวของเขาก็ได้ เหมือนคนคนหนึ่งที่คอตกกับความรู้สึกกับความอึดอัดกับความที่คุณนิ่งไปกับการที่คุณมีกำแพงในความรู้สึกในตอนนี้ก็ได้คิดถึงวันที่คุณกับเขาได้มองตาแล้วรู้แล้วรู้ใจต่างฝ่ายต่างหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันและกันเป็นคนที่เห็นคุณเห็นค่าในความรู้สึกนะเป็นไพ่ของ King of Cup เป็นไพ่ของการที่เขาคนหนึ่งอ่ะที่อยากที่จะกลับเข้ามาถือความรู้สึกกลับเข้ามาถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งนะมีไพ่แห่งความจริงความชัดเจนการกลับเข้ามาคราวนี้ของเขาเขาจะมีพลังงานของความที่กลับเข้ามาเคลียร์ในความรู้สึกชัดเจนในความรู้สึกหนึ่งดาบทุกทุกสิ่งทุกอย่างความลับไม่มีในโลกนะครับใครทำอะไรไว้จะได้รับผลแห่งการกระทำที่ทำไว้กับคุณแล้วก็ได้หรือคนคนหนึ่งที่ได้รับผลแห่งการกระทำที่เขามีความลับการปิดบังหรือการที่ความลับที่ถูกเปิดเผยของเขาก็ได้นะเป็นไพ่แห่งการที่เขาอาจที่โฟกัสถึงเรื่อง ในตัวตอนเนี้ยการที่เขาจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณยังไงคุณคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขามีไพ่ของหนึ่งเหรียญเนี่ยเขาอาจที่จะรู้สึกถึงความรู้สึกว่าเขาพลาดโอกาสที่ดีที่สุดไปที่ได้อยู่กับคุณก็ได้นะมีไพ่ของเจ็ดเหรียญการเฝ้ารอการรอคอยอาจที่จะเป็นฝ่ายเขาที่ทักทายกลับเข้ามาก่อนก็ได้นะเป็นฝ่ายเขาที่ทักทายดูทีท่าว่าคุณจะ จะให้โอกาสกับเขาหรือเปล่าการทักทายคราวนี้ของเขาเป็นการที่เหมือนหยั่งเชิงในความรู้สึกว่าคุณจะเปิดโอกาสให้กับเขาได้เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าก็ได้นะเป็นไพ่ของความอบอุ่นแต่ตอนนี้มีพลังงานการที่คุณดูแลตัวของตัวเองได้คุณอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเองคุณมีอนาคตที่ อาจที่จะเป็นการที่คุณวางแผนไว้เพื่ออนาคตในตัวของคุณเองก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเงินเก็บที่เพิ่มของคุณหรือการที่คุณมีเป้าหมายในตัวของคุณเองก็ได้นะ The Sun เนี่ยเป้าหมายแห่งความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่คุณตั้งใจ คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวังไว้ก็ได้ มีไพ่ของ Queen of Pentacles เนี่ยราชินีถือเหรียญเนี่ยเขาอาจที่คิดว่ากับสิ่งที่คุณดูแลเขาห่วงใยเขาเป็นไพ่ของการที่คนคนหนึ่งที่ดูถึงสถานการณ์ของคนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะมีไพ่แห่งการที่เขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่คิดเยอะคิดมากในตอนนี้ ว่าจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ คุณจะให้โอกาสกับเขาได้ขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่านะเออเป็นพลังงานของการที่มีคนคนหนึ่งที่อยากกลับเข้ามา ขอโอกาสคุณนะเออมีไพ่แห่งการที่ ตอนนี้อาจที่มีการที่คุณอาจที่จะสนุกสนานอยู่กับตัวของคุณเอง หรือการที่เรามีความรู้สึกที่ดีๆ ในตอนนี้ของคุณก็ได้นะ เป็นพลังงานของสิ่งใหม่ๆ ที่เข้ามาในตอนนี้ของคุณนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาก่อนนะครับ มีไพ่ของสองไม้เท้านะ มีไพ่แห่งการที่เหมือนคนคนหนึ่งอะ ที่ วันที่คุณกับเขาได้บ่มเพาะในความรู้สึก เคย ช่วยเหลือกัน เคยดูแลกัน เหมือนคนที่บ่มเพาะการปลูกทุ่มเท นะ มีการที่มีการที่หรือการคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาพูดคุยปรับความเข้าใจนะ มีไพ่พลังงานของไพ่ The Hierophant เป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คำขอพรของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานขอพรของคุณ เขาอาจที่จะกลับเข้ามายอมทุกๆอย่างเพื่อที่จะได้รับ โอกาสที่คุณให้กับเขานะครับ โอกาสแห่งการเริ่มต้น มีไพ่แห่งคำมั่นคำสัญญา The Star ความสุข ความสมหวังในตัวของคุณนะ เป็นไพ่ของความโดดเด่นในตัวของตัวเอง หรือมีพลังงานของการดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอปรับความเข้าใจ มีไพ่พลังงานของไพ่ Devil เป็นไพ่ของ Devil เนี่ย มีไพ่ของความรักความโลภความโกรธความหลง ในพลังงานของ Devil เนี่ยเขายังตัดใจจากคุณไม่ได้นะ ถ้ามีพลังงานของไพ่ Devil ในพลังงานในตอนนี้ของเขา เขายังตัดใจจากความรู้สึกที่ ไม่มีคุณไม่ได้ ในตอนเนี้ยในสิ่งที่เขาไปแล้ว เหมือนเขาไปแล้วเหมือนความรู้สึกที่ คนคนหนึ่งที่ไปเจอ สิ่งใหม่มา มันจะมีข้อเปรียบเทียบ มันจะมีข้อชั่งใจในความรู้สึกว่าคุณน่ะคือคนที่ห่วงใยเขา ว่าคุณน่ะคือคนที่เกื้อหนุนเกื้อกูลแก่เขาก็ได้ มีไพ่พลังงานของไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเขาไปอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณกลับมาให้โอกาสกับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ มีไพ่ของ The Emperor นะ มีไพ่พลังงานของไพ่สิบถ้วยนะครับ มีไพ่ของการที่เหมือนคนคนหนึ่งที่ Queen Page of Cup นะเป็นไพ่แห่งความที่น้อยใจในความรู้สึกก็ได้หรือการที่คนคนหนึ่งเฝ้าขอโอกาสแห่งการง้อขอคืนดีกับคุณนะครับการกลับมาคราวนี้คุณจะดูถึงการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันก็ได้นะมีไพ่พลังงานของไพ่กับปัญหาที่ผ่านมาคุณกับเขาเคยมีพลังงานแห่งความขัดแย้งความไม่เข้าใจหรือการต่างฝ่ายต่างไม่ยอมแต่ตอนเนี้ยเขาจะเป็นคนที่กลับมายอมทุกๆอย่างเพื่อที่จะให้คุณให้โอกาสกับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับมีไพ่ของ The Hermit การกลับมาคิดการกลับมาทบทวนในตัวของเขาก็ได้นะมีไพ่ของแปดเหรียญนะครับมีไพ่พลังงานของไพ่แปดเหรียญนะมีไพ่ของไพ่ King of Wands นะครับ มีไพ่ของการเฝ้ารอการรอคอยการติดต่อในตอนนี้ของเขาอยู่นะหรือการที่อยากที่จะทักทายมากังวลในตอนนี้ว่าจะจะทักทายกลับเข้ามาคุณจะคุยกับเขาหรือเปล่าคุณจะให้โอกาสกับเขาหรือเปล่าให้เขาได้เหมือนคนที่กลับมาปรับความเข้าใจให้เขาได้แก้ไขในสิ่งที่เขาทำผิดไว้กับคุณก็ได้นะเป็นไพ่แห่งการที่มีการคิดในตัวของเขาที่จะทำ ยังไงดีที่จะได้ ให้คุณให้โอกาสกับเขาก็ได้นะขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นคำมั่นคำสัญญาหรือการกลับมาสัญญาบางสิ่งบางอย่างในตอนนี้ของเขาเขาอาจที่จะสัญญาว่าเขาจะไม่ทำผิด กับคุณอีกแล้วก็ได้นะเพราะคุณมีพลังงานแห่งความเป็นครอบเป็นครัวความเติมเต็มความห่วงใยระหว่างคุณกับเขาอยู่นะเป็นไพ่แห่งการที่ยังมีพลังงานของความที่ยังเป็นครอบเป็นครัวกันคิดถึงวันที่คุณกับเขามีความสุขเติมเต็มในหัวใจในตอนนี้ของเขาอยู่ก็ได้นะเออมีพลังงานของการที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจะคัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกันเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปนะครับเป็นไพ่ของคนที่มีสติการกลับมามีสติของเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะการตื่นรู้ในจิตวิญญาณในตัวของเขา เขาก็แอบสืบแอบส่องมองคุณกะมาเหมือนกันนะหรือคุณอาจที่จะไปส่องเขาว่าเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้เขาเป็นไงบ้างตอนนี้เขาอาจจะว้าวุ่นหรือการมีปัญหาในช่วงนี้ทางไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เขาเป็นคนที่มี เป็นคนที่ เอาปัญหา เข้ามาในตัวของเขาเองก็ได้เป็นฝ่ายเขาที่จะแก้ไขปัญหาในช่วงนี้ความว้าวุ่นและกังวลใจในช่วงนี้ของเขาก็ได้หรือการที่มีการที่เขาเป็นพลังงานของคนที่ไปให้ใครไปทุ่มเทให้กับใครไปเหมือนเป็นฝ่ายเขาที่ทุ่มเททุกๆอย่างแต่สิ่งที่เขาได้รับกลับไม่ไม่เหมือนไม่มีได้รับสิ่งที่กลับมาก็ได้นะหรือการที่เขาไปพบเจอคนที่หลอกลวงเขากับกับคนที่โกหกกับเขาก็ได้ความรู้สึกที่มันเสียใจในความรู้สึกในตอนนี้ของเขาที่เขาทำไว้กับคุณเป็นไพ่ของคนที่เกิดวันอังคารก็ได้นะเป็นไพ่ของความที่มันหัวใจที่มันรู้สึกว่ามันพังในตอนนี้ของเขาก็ได้นะเออมีไพ่แห่งการที่มีคนคนหนึ่งที่ยัง อยากกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ มีไพ่แห่งการที่มีความนิ่งความเงียบกันอยู่นะที่เป็นการที่ดูถึงสถานการณ์ต่างๆในตอนนี้ของเขาอยู่ก็ได้นะครับ ขอดูพลังงานของไพ่สรุปและแนะนำให้กับคุณนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับคุณนะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ สามดาบนะ เป็นไพ่ของความ รู้สึกที่มัน เหมือนความเจ็บในความรู้สึก หรือมีพลังงานของความที่เป็นสถานการณ์ความรักสามเศร้าอยู่ก็ได้นะ หรือการที่มีคนคนหนึ่งที่ภายนอกเขาอาจที่จะดูเข้มแข็ง ภายนอกเขาอาจที่จะดูล่าเริงแจ่มใสในความรู้สึก เหมือนเขาปกปิดบางอย่างในความรู้สึกในตัวของเขาไว้นะ เป็นไพ่ของการที่เขาจะเหมือนคนที่เข้มแข็งในภายนอกและเหมือนมีความสุขแต่ลึกๆแล้วมันเขามีพลังงานของความว้าวุ่นกังวลใจในความรู้สึกเป็นไพ่พลังงานของความกังวลใจความคิดมากคิดเยอะก็ได้นะ ในความที่เหมือนก้าวไม้เท้าก้าวดาบเนี่ยเป็นไพ่ของการที่เหมือนคนคนหนึ่งที่ ทุกข์ทนทรมานในความรู้สึกในหัวใจลึกๆของเขาเหมือนนะเออมีไพ่พลังงานของไพ่ เด็กถือดาบนะครับ มีไพ่ของความเสียใจในความรู้สึกถ้วยที่มันล้มไปแล้ว เขาก็รู้สึกเสียใจนะในความรู้สึกในตอนนี้ของเขา ที่เขาเหมือนคนคนหนึ่งที่มองถ้วยที่เราคุณกับเขาเคยทำด้วยกัน เคยเติมเต็ม เคยมีเยื่อใยกัน เคยห่วงใยกัน เขาก็รู้สึกว่ากับสิ่งที่เขาทำลงไป มันทำผิดกับคุณไว้เยอะก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของไพ่ สี่ไม้เท้า มีไพ่พลังงานของไพ่ดีแฮงแมนนะครับ มีไพ่ของสองหนึ่งหนึ่งไม้เท้า มีไพ่ของเดอะสตาร์ มีไพ่ของความชั่งใจ การวนกลับการหวนคืนของคนคนหนึ่งก็ได้ The Empress คุณคือคนที่ดีที่สุด คุณคือคนที่ห่วงใยเขา ที่สุดจริงๆในตอนนี้นะ มีพลังงานของในความรู้สึกของเขา เขาอาจที่เป็นฝ่ายที่ ยังรอคุณอยู่นะ อ่า รอคุณหรือการที่อยากจะติดต่อทักทายมา เพราะเราเคยเป็นครอบครัวกันหรือ หรือนิ่งไปนานแล้ว เงียบไปนานแล้ว เขาไม่รู้ที่จะติดต่อกลับมาหาคุณยังไงก็ได้นะ ในสิ่งที่คุณกับเขาเคย move on กันออกมาก็ได้นะ การเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุด หรือกับปัญหาที่ผ่านมา อาจจะไม่ได้รับการแก้ไขกันก็ได้ ต่างฝ่ายต่างนิ่ง ต่างฝ่ายต่างเงียบ ต่างฝ่ายต่างถอยไปกับความรู้สึกในตอนนี้ก็ได้นะครับ มีไพ่ของการที่มีไพ่ของสิบดาบ เดทจบเลิกรา เพราะไม่ไม่ไม่ การรู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริง เขาอาจที่จะรู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงในความรู้สึกของเขาแล้วก็ได้นะ เป็นไพ่ของความทุกข์ทนทรมานในความรู้สึกในสิ่งต่างๆในตอนนี้ของเขาอยู่นะ มีไพ่ของ Death เนี่ยก็อาจจะรู้ถึงซึ้งถึงความพลัดพรากความผิดหวัง ความไม่ได้ดั่งใจในสิ่งที่เขาไปแล้วไปแล้วไม่โอเคนะ มีไพ่ของความไม่ได้เติมเต็ม ไม่ได้เอาใจใส่ หรือไปมีพลังงานของคนที่รักเพศเดียวกันก็ได้นะครับ มีไพ่ของการที่เลือกเส้นทางหรือเจ็ด เจ็ดถ้วยเนี่ยคุณจะเลือกเส้นทางเดินด้วยตัวของคุณเองก็ได้นะ ในตอนนี้คุณมีเส้นทางต่างๆที่คุณจะเป็นฝ่ายที่จะต้องเลือกด้วยตัวของคุณเองในเส้นทางเดินก้าวไปในวันข้างหน้าของคุณนะ เออ มีไพ่แห่งความฝันความหวังก็ได้ หรือมีคนที่คิดถึงความฝันความหวัง หวังที่มีด้วยกันกับคุณก็ได้นะครับ มีไพ่ของการที่ แปดถ้วยนะ เออ มีไพ่ของไพ่ใน King of Swords มีไพ่ของ Knight of Cups มีไพ่ของ Wheel of Fortune มีไพ่ของ Justice นะ อ่า มีไพ่พลังงานของ กฎแห่งความยุติธรรม ยุติธรรมเสมอ คำมั่นคำสัญญาก็ได้ วันเวลาสิ่งต่างๆ กาลเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ คุณจะไม่รีบร้อนกับความรู้สึกแล้วนะ มีไพ่ของคนที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีสัญญากับคุณ นะ มีไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เป็นไพ่ของ การที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่นำคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอแก้ไขปัญหา ในการที่เขาจะมาแก้ไขปัญหาที่เขาเป็นคนที่ก่อไว้เองก็ได้นะ วันเวลาสิ่งต่างๆขึ้นอยู่กับกับวันเวลาที่ จะมา พิสูจน์ คนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ